Cause I don't give a fuck what you say.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa ยินดีกับ BLACKPINK ด้วยจ้า กับรางวัลล่าสุดที่ได้รับรางวัล BLACKPINK Group of the Year ที่ได้รับรางวัลในรอบ ยี่สิบสี่ ปีหลังจาก ที ซี แอล ที่ได้รับรางวัลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ BLACKPINK ก็เป็นแฟนคลับวง ที ซี แอล ด้วย ปีที่แล้วก็ได้รับรางวัล ปีนี้ก็ได้รับรางวัลอีก BLACKPINK สุดยอดที่สุด ไม่ผิดหวังเลยที่ได้เป็น BLINK BLACKPINK สร้างประวัติศาสตร์ไม่เคยหยุดหย่อนแฟนคลับอย่างเราก็จะมีความตื่นเต้นตลอด BLACKPINK สร้างประวัติศาสตร์มากมาย ที่คว้ารางวัล วี เอ็ม เอ ปีนี้เป็นรางวัล Group of the Year เป็น Girl Group วงแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีที่ได้รับรางวัลนี้ต่อจากวง ที ซี แอล เป็น Girl Group K-pop วงแรกที่ทำได้ เป็น Girl Group จากเอเชียวงแรกที่ทำได้
I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot.
เจ้าสี่ก้อนเก่งมากๆ พวกคุณเก่งมาก เมื่อก่อนช่วงแรกๆที่เดบิวต์พวกเธอทั้งสี่เป็นเด็กใสๆ ตัวเล็กตัวน้อยมาก แต่ตอนนี้ก็เป็นตัวแม่แล้ว ตัวท็อประดับโลกด้วย เป็นเจ้าของรางวัลใหญ่บนเวทีระดับโลกมากมาย ลิงและลิลลี่อย่างเราภูมิใจมากๆ นึกไม่ถึงเลยว่าคนที่เราติดตามเพราะชอบในทัศนคติของพวกเขา โดยเฉพาะลิซ่าของเรา นึกไม่ถึงเลยว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ สำเร็จแบบมากๆ สำเร็จถึงระดับโลกเรามาสรุป BLACKPINK ได้รับรางวัล วี เอ็ม เอ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม Song of Summer How You Like That ได้ปี สองพันยี่สิบ Best Metaverse Performance สองพันยี่สิบสอง Best K-pop Lisa Lalisa ปี สองพันยี่สิบสอง Best Choreography Pink Venom ปี สองพันยี่สิบสาม และสุดท้าย Group of the Year สองพันยี่สิบสาม รางวัลในรอบ ยี่สิบสี่ ปี BLACKPINK เกิดมาเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ในโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
They fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I